สวัสดีค่ะพบกับเหมียวในช่องมะเหมียว Mindset and Money ค่ะ วันนี้นะคะเหมียวก็อยากจะทำคลิปมาเป็นข้อเตือนใจสำหรับทุกๆคนนะคะ ที่เป็นมือใหม่หรือว่าเป็นสายซิ่งวิ่งเร็วนะคะ ที่อยากจะมาเทรด DW นะคะ บางคนดูคลิปเหมียวแล้วนะคะ ก็อยากจะสนใจมาเทรดตัว DW นะคะ เห็นมองว่ามันแบบสร้างโอกาสให้กับพอร์ตของเราเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้นะคะเหมียวก็เลยอยากจะนำข้อคติเตือนใจมาฝากทุกๆคนที่เป็นมือใหม่เหมียวก็เลยอยากจะเห็นทุกๆคนที่ดูคลิปของเหมียวในช่องของเหมียวนะคะ เทรดหุ้นด้วยความแบบสบายใจนะคะ ไม่อยากจะให้ทุกคนไปเครียด ไม่อยากจะให้ทุกคนนำหุ้นมาเป็นอันดับหนึ่งในชีวิตเราหรือว่านำหุ้นมาเป็นอาชีพหลักในการประกอบอาชีพของเรานะคะ ทุกคนถ้าเรายังเป็นมือใหม่อยู่หรือเรายังไม่แบบว่ารู้กลไกตลาดมาก เรายังไม่รู้ไซเคิลตลาดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะเหมียวก็เลยอยากจะนำข้อนี้มาฝากทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะใครที่อยากจะมาเทรดตัว DW นะคะ ข้อนี้เหมียวก็ไม่ได้ห้ามนะ แต่เหมียวอยากจะทำคลิปมาฝากทุกๆคนว่ามันไม่ได้มีแค่ข้อดีอย่างเดียวนะคะ มันก็จะมีข้อเสียด้วยนะคะ การเทรด DW นะคะ คือตัว DW ค่ะเหมียวบอกไว้เลยว่าเราได้กำไรจริงนะคะ เราได้กำไรเยอะกว่าหุ้นปกติด้วยนะคะ ถ้าหากว่าหุ้นแม่นั้นเราดูแล้วแบบว่าแนวโน้มชัดเจน ขาขึ้นแน่นอน ขาลงแน่นอน แล้วเราซื้อตัว DW ถูกตัวราคาที่เหมาะสมนะคะ แล้วมันวิ่งได้กำไรให้เรามากกว่า เราก็ใส่ตัวนั้นไป เราจะได้กำไรแบบมหาศาลเลยนะทุกคน สมมุติว่าเราซื้อตัว DW เนี่ยอยู่ที่ หมื่น หุ้น แต่เราใช้เงินแค่หลักพันอะประมาณ สองพัน สามพันอะแต่เราได้ตัว DW มาเทรดอะประมาณเป็นหมื่นหุ้นหมื่นตัว แล้วพอเวลากำไรมันบวกขึ้นอะเราเราจะได้มูลค่ามากขึ้นกว่าหุ้นหลักที่เราถืออยู่โดยที่ทุนเราน้อยๆอย่างนี้ค่ะทุกคนเนี่ยแหละค่ะมันก็จะเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งแล้วก็เป็นแรงดึงดูดให้กับมือใหม่ทุกๆคนที่อยากจะมาเทรด DW เพื่อที่จะอยากจะมีเงิน อยากจะมีกำไร อยากจะสร้างพอร์ตให้โตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ แต่ในข้อดีนี้มันก็มีข้อเสียแล้วก็คำเตือนมาฝากทุกๆคนเหมือนกันนะคะ เพราะว่ายังไงนะคะเหมียวก็เคยเจอประสบการณ์นี้มาแล้วนะคะเหมียวก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะที่เข้ามาดูคลิปในช่องเหมียวนะคะ ได้ทั้งข้อมูลในแง่ข้อดีแล้วก็ในแง่ข้อเสียของตลาดหุ้น ด้วยนะคะว่ามันเป็นยังไงไม่ใช่ว่าดูคลิปช่องเหมียวแล้วมีแต่แบบว่าจะสร้างกำไรฉันจะได้เงินเท่านั้นเท่านี้แต่บางคนไม่ได้มองข้อเสียของของมันด้วยนะคะทุกคนโดยเฉพาะในตลาดหุ้น DW นะคะยิ่งมองว่ามันเพิ่มโอกาสเพิ่มรายได้ให้กับเรามากยิ่งขึ้นเท่าไหร่เนี่ยเราก็ยิ่งแบบได้ใจอ่ะยิ่งอยากจะลงทุนเยอะๆยิ่งอยากจะแบบว่าเอาเงินเงินในพอร์ตเราเนี่ยไปใส่ใน DW มากยิ่งขึ้น ไปเทรด DW มากยิ่งขึ้นมากกว่าหุ้นพื้นฐานที่เราดูอยู่เป็นรอบๆอย่างนี้นะคะ แบบนี้คิดผิดนะคะ ทุกคนอย่าหาทำนะคะ ทุกคนเหมียวบอกไว้เลยเนาะว่าการลงทุน DW เนี่ยนำแบ่งเงินมาแค่สักประมาณ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอนะคะ อย่าดึงมาทั้งพอร์ตนะคะ ทุกคนถ้าดึงมาทั้งพอร์ตนี้มีสิทธิ์เจ๊งเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นคำเตือนข้อหนึ่งนะคะ ว่าอย่าโลภแล้วก็วางแผนให้ดี เงินลงทุนอย่าเอามาลงในตัว DW ทั้งหมดนะคะ แล้วเหมียวก็จะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าถ้าดูเทรนด์หุ้นแม่แล้วมันไม่ชัดเจน มันขึ้นขึ้นลงลง มันไม่ได้แบบว่ายก high ยก low เนี่ย อย่าไปเข้าโดยเด็ดขาดนะคะทุกคน แบบนี้มีแต่ว่าแบบเจ๊งแน่ๆค่ะทุกคน เอาให้มันชัดเจนมากกว่านะคะ เพราะว่าอย่างตัว DW อ่ะ เราเล่นได้สอง way เนาะ ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงอ่ะ คือถ้าคุณมองว่ามันจะลงแน่นอนเนี่ย ลง ลงก็คือมันราคามันโดนเทขายเยอะๆเนี่ย เราคือเรามองไว้เลยว่าเทรนมันมันลงเนี่ย เราก็เข้าไปซื้อตัว Put DW นะคะ แต่ว่าตัวนี้เหมียวก็อยากจะเตือนทุกคนไว้เหมือนกันนะคะ ว่าคนที่เป็นมือใหม่นะคะ ไม่อยากจะให้ไปเทรดตัว Put DW นะคะ เพราะว่ามันเล่นยากค่ะทุกคน แนะนำให้เป็นตัว Call DW จะง่ายมากกว่านะคะ แล้วเหมียวก็อยากจะเตือนทุกคนอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาหุ้นแม่มันขึ้นเนี่ย ต้องมองให้มันชัดเจนนะ ทุกคนให้มันยก high ยก low ขึ้นไปจริงๆ confirm ว่ามันขาขึ้นจริงๆนะคะ ยิ่งถ้าเรารู้ว่าช่วงต้นรอบของหุ้นตัวที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย มันกำลังจะปรับตัวขึ้นเนี่ย เราเข้าไป ซื้อตัว DW เอาไว้นะคะ ดูตัว time decay เอาไว้ด้วยนะคะ ว่าอย่าให้มันมากกว่าหนึ่งนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยให้มันน้อยกว่าหนึ่งยิ่งดีนะคะ แล้วก็เราถือไว้สักระยะหนึ่งเนี่ย ราคาหุ้นแม่มันปรับตัวขึ้นเนี่ย ราคาตัว DW มันก็จะปรับตัวขึ้นตาม ถ้าหากว่ามันแนวโน้มขาขึ้นจริงนะคะ อันนี้ก็เตือนทุกคนไว้เลยนะคะ ว่าให้มันอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นจริงๆ ถ้ามันยังไม่ชัดเจนแล้วถ้าเราอยากจะเข้าไป day trade เนี่ย อย่าหาทำนะคะ ทุกคนนี้เตือนไว้เลยนะคะ เหมียวเคยทำมาแล้วเคยลองมาแล้วนะคะ ถึงพูดได้เต็มปากว่าอย่าทำแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าวันนี้หุ้นแม่ขึ้นบวกสี่บวกห้า DW บวกขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้เข้าไปซื้อ แต่วันต่อมาเราคิดว่าเฮ้ยเราจะเข้าไปซื้อตัวนี้แหละตัว DW นี่แหละ ยังไงหุ้นแม่มันก็ต้องขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน พอเปิดเช้ามาตลาดเปิดบวกปุ๊บ เข้าไปซื้อปั๊บ โดยที่ไม่รู้ว่าเฮ้ยราคาที่มันเปิดมาน่ะมันเปิดสูงแล้วนะ มันเปิดสูงสุดในวันนั้นแล้วนะ เปิดไฮมาแล้วนะ เราเข้าไปซื้อในราคานั้น แล้วหลังจากนั้นตลาดแบบ คือเวลาช่วงเช้าอ่ะตลาดสักประมาณ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งเนี่ยตลาดแบบคึกคักมากอ่ะ โดยเฉพาะวันจันทร์อ่ะทุกคนแบบอัดอั้นตันใจมากอ่ะที่ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายหุ้นในวันเสาร์อาทิตย์อ่ะแล้วทุกคนก็จะมาแบบ เทซื้อเทขายหุ้นกันในช่วงเช้าอ่ะโดยเฉพาะแบบคนที่ไม่มีหุ้นในพอร์ตอ่ะก็อยากจะเข้ามาซื้อในวันจันทร์เนาะอาจจะเจอเจ้าปั่นสักหน่อยให้ราคาขึ้นไปเพื่อที่จะหลอกล่อรายย่อยเข้าไปติดกับดักอะไรอย่างนี้ก็มีนะทุกคนต้องคอยดูกับดักพวกนี้ไว้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะถ้าเข้าไปซื้อในช่วงนี้แล้วเข้าไปซื้อในราคาที่มันสูงมัน high แล้วอ่ะพอผ่านไปสักระยะหนึ่งประมาณ สิบโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงเนี่ยตลาดแบบมันวายแล้วมันนิ่งแล้วราคามันโดนเทขายลงมาเยอะมากเลยนะทุกคนอันนี้ต้องระวังนะคะเหมียวเคยเจอมาแล้วค่ะเหมียวทดลองมากับตัวเองแล้วนะคะถึงจะมาเล่าให้ทุกคนฟังนะคะคือดีที่เหมียววางแผนเอาไว้ว่าถ้าเหมียวซื้อที่ราคานี้ถ้ามันลงมาเนี่ยเหมียวจะออกแค่สองช่องพอให้มันขาดทุนแค่สองช่องพอแล้วเราก็หนีเลยอะไรเงี้ยค่ะทุกคนดีนะที่หนีทันถ้าเป็นบางคนที่เป็นมือใหม่อ่ะคิดดูถ้าแบบไม่ได้วางแผนเอาไว้เลยอ่ะว่าจะหนีที่เท่าไหร่มัวแต่จะคิดว่าเฮ้ยมันแค่ย่อลงมาแล้วมันก็ปรับขึ้นไม่เป็นไรหรอกอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายอ่ะมันไม่ขึ้นอ่ะทุกคนมันร่วงแบบแทนที่มันจะบวกใช่ปะมันก็มาลบสี่ลบห้าลบหกแบบเปอร์เซ็นต์ gearing มันก็ยิ่งลดลง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขาดทุนไปเยอะเลยนะคะทุกคนถ้าไม่แบบตั้ง cut loss เอาไว้นะคะถึงแม้ว่าหุ้นแม่มันจะลงนะคะใครที่ซื้อหุ้นแม่ไว้เนี่ยมันลงมันไม่เป็นไรทุกคนมันยังมีมูลค่าในตัวของมันอยู่นะคะหุ้นแม่อย่างน้อยๆเนี่ยเดี๋ยวมันก็กลับตัวขึ้นแต่ตัว DW เนี่ย มันลงแล้วมันลงเลยนะคะคือมันลงแล้วลงเลยยังไงมันมีตัว time decay นะคะที่จะไปตัดราคาต้นทุนของเราออกไปอะค่ะทุกคนแล้วเวลามันลงเนี่ยมันลงเยอะนะคะทุกคนต้องดูดีๆด้วยนะคะยิ่งมันมีตัว time decay นะคะมาเป็นตัวตัดต้นทุนของเราด้วยนะคะแล้วก็ตัว gearing ด้วยนะคะยิ่ง gearing สูงๆเนี่ยเวลามันลงมันก็ลงแรงด้วยเหมือนกันนะคะทุกคนแล้วก็ช่องเซนนะคะช่องเซนเนี่ยถ้าแบบ เท่ากับหนึ่งหรือว่ามากกว่าหนึ่งเนี่ยเวลาหุ้นแม่ลงหนึ่งช่องเนี่ยราคา DW ลงหนึ่งถึงสองช่องนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะราคามันขึ้นแรงมันก็ลงแรงอย่างเงี้ยค่ะทุกคนมันก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำให้หลายๆคนเข้ามาเทรด DW นะเจ๊งนะคะเจ๊งไปกับข้อนี้ด้วยนะคะก็คือหนึ่งความโลภนี่แหละค่ะทุกคนความโลภอยากได้อยากรวยอยากมีเนาะใครๆก็อยากมีอ่ะทุกคนอยู่ก็อยากมีเหมือนกันเนาะแต่ว่าเราก็ต้องจำกัดความโลภของเราไว้ด้วยเหมือนกันนะคะวางแผนไว้ให้ดีๆนะคะว่าจะซื้อเท่าไหร่จะหนีเท่าไหร่จะขายเท่าไหร่นะคะทุกคนหนีนี่ให้แคบๆนะคะกำไรนี่ให้เยอะๆหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคนแต่ไม่ก็ไม่ได้เยอะมากจนเวอร์เกินไปนะเราเอาพอที่ประมาณพอและและกินประมาณเนี้ยทีละนิดเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปทีละนิดทีละหน่อยเนี่ยพอนะคะแบบเนี้ยเราจะแบบสบายใจน่ะทุกคนแบบหลังจากนั้นมานะเหมียวก็มาทำวิธีนี้แหละเหมียวก็แบบค่อยๆทีละนิดทีละนิดเนี่ยมันแบบ สบายใจนะเฮ้ยวันนี้ฉันได้กำไรแล้วแค่นี้พอแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยหาตัวอื่นใหม่ อีกอย่างหนึ่งนะคะ การเทรด DW นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเทรดทุกวันทุกอาทิตย์นะคะ ทุกคนรอให้จังหวะหุ้นแม่มันปรับตัวขึ้นชัดเจนก่อนเราค่อยเข้าก็ได้นะคะ ไม่สายค่ะทุกคนตัว DW มันมีเยอะมากนะคะในตลาดเนาะเอาให้หุ้นแม่มันชัดเจน แจ่มแจ้งนะคะ ว่ามันขึ้นจริง มันลงจริง เราค่อยเข้าไปซื้อตัว DW กันนะคะ ไม่จำเป็นต้องเทรดทุกวันทุกอาทิตย์นะคะทุกคนเราไปเน้นในหุ้นที่มันเป็นรอบพื้นฐานดีของเรา ดีกว่านะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ เงินทุนค่ะทุกคนข้อที่จะทำให้เราเจ๊งอีกอย่างในการเทรดตัว DW ก็คือตัวเงินทุนค่ะ อย่านำเงินทุนในพอร์ตมาลงตัว DW มากเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ บอกไว้ก่อนเลยเนาะเริ่มต้นเนี่ยเอาแค่ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็พอค่ะ เอาแบบเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มมาให้เราลองเรียนรู้ตลาดก่อนอะไรอย่างนี้นะคะ พอเรารับความเสี่ยงในตรงนี้ได้ก็พอค่ะทุกคน นี่แหละค่ะก็จะเป็นข้อคิดเตือนใจเล็กๆน้อยๆนะคะ ในการที่จะมาเทรด DW นะคะสำหรับมือใหม่หรือว่าใครหลายๆ คนที่ดูคลิปเหมียวแล้วอยากจะเทรด DW นะคะ อยากจะให้ดูคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ทุกคนเราจะได้เทรดหุ้นเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นได้นานๆ แล้วก็แบบสุขสบายใจนะคะ เทรดหุ้นยังไงให้แบบมีความสุขนะคะ ทุกคนค่ะถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เหมียวด้วยนะคะ แล้ววันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ